สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันจันทร์ที่เก้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับท่าเจ้าเรือนกับดวงชะตาชีวิตครับผมณัฐพจน์คงมุงวงครับ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ในเรื่องของการ เกี่ยวกับดวงชะตาพยากรณ์กันในเรื่องของธาตุเจ้าเรือน ที่คำ บางท่านอาจจะเพิ่งเปิดมาเจอว่าธาตุเจ้าเรือนคืออะไร มันเกี่ยวพันกับดวงชะตาชีวิตอย่างไรผมก็อธิบายเป็นลักษณะสั้นๆนิดหนึ่งแล้วกันว่าทางว่าธาตุเนี่ยหมายถึงก็หมายถึงธาตุทั้งสี่ของร่างกายของเราเนี่ยนะครับที่ทั้งร่างกายเราทั้งประกอบอยู่ในโลกเราที่เราอยู่ในกันทุกวันนี้ซึ่งปกคลุมอยู่ก็คือธาตุดินน้ำลมไฟในหลักกว้างๆนะฮะในบาง บางตำราหรือบางอะไรก็อาจจะเป็นห้าธาตุหรือหกธาตุก็แล้วแต่แต่ว่าหลักใหญ่ๆก็คือประมาณคือธาตุดินน้ำลมไฟที่ประกอบกันขึ้นมาใน ที่เป็นอยู่ในทั้งตัวเราเองทั้งรอบตัวเรานะที่เราต้องอยู่ร่วมกันไป ทีนี้ในในสภาวะที่ร่างกายเราเนี่ยมี ธาตุทั้งสี่เนี่ยปกคลุมเช่นในเรื่องของเนื้อหนังมังสาก็เป็นธาตุดินเลือดก็เป็นธาตุน้ำลมหายใจก็เป็นธาตุลมระบบการย่อยอาหารก็เป็นธาตุไฟพวกนี้นะฮะ ธาตุดินก็จะเป็นเรื่องระบบของ สภาพร่างกายเราด้วยที่จะเป็นอยู่กันนะฮะทีนี้ในในในแต่ละปีเนี่ยนะฮะมันจะมีเรื่องฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้องกันในแต่ละฤดูกาลไปก็แล้วแต่สถานที่บางบางที่ก็มีสองฤดูกาลบางที่สามฤดูกาลแต่หลักใหญ่ๆก็จะแบ่งเป็นสามฤดูกาลก่อนของประเทศไทยเราเนี่ยนะว่าคือว่า ก็ด้านการที่คนเราเนี่ยมันเกิดในแต่ละช่วงของของฤดูกาลต่างๆเนี่ย เราก็จะได้รับอิทธิพลของฤดูกาลต่างๆเหล่านั้นเข้าไปก็ทำให้เรามีความ อยู่ในอยู่ในยุคของฤดูกาลนั้นๆเช่นคนเกิดในยุคช่วงฤดูหนาวก็จะเป็นลักษณะของคนธาตุน้ำฤดูนั้นคนที่เป็นลักษณะของธาตุน้ำเนี่ยโดยทั่วไปหลักการก็ถือว่าเออมักก็จะก็จะเป็นคนที่จะต้องรับประทานอาหารที่มีความ อบอุ่นนะฮะหรือค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งนะฮะหรือว่า จะจะมีเรื่องของ สังเกตได้ยังไงสังเกตตอนถ้าในยุคตอนที่ ตอนแม่เรานะฮะเขา ตอนใกล้ๆจะคลอดถ้าเป็นช่วงในช่วงฤดูหนาวหรือเรื่องอะไรแล้วแต่เนี่ยนะฮะก็จะมีสภาวะที่ต้องกินอาหารที่มีความอบอุ่นไว้อยู่ในที่อบอุ่นไว้อิทธิพลต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งในที่เราเรื่องเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยก็จะได้อิทธิพลเข้าไป นะก็ถ้าใครเกิดในช่วงแต่ละยุคมาก็ ก็จะมีอิทธิพลของในแต่ละฤดูกาลต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นการที่คนเราเนี่ย จะมีลักษณะบุคลิกภาพก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็การการเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมีความแตกต่างกันไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักการที่ที่ที่ถูกต้องเนี่ย ในแต่ละธาตุหรือในแต่ละคนที่เกิดมาเนี่ยควรจะมีอาหารที่เหมาะสมประจำตัวธาตุมันถึงจะถูกต้องกัน แต่ทีนี้ในในในโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เราก็นึกจากจะชอบอะไรที่เราชอบเราก็รับประทานตามที่ใจเราชอบเราปรารถนา ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งนะฮะที่ทำให้เกิดอาการของโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นอย่างง่ายๆขึ้นมา บางโรคก็มันเป็นเรื่องพฤติกรรมซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาไปเนี่ยเสร็จแล้วโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหล่านั้นก็เกิดขึ้น ซึ่งในบางกรณีเนี่ยมันใช้เวลาระยะเวลาสะสมมาเป็นเวลาสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยมันไปมันไปสำแดงฤทธิ์ออกมาก็เลยกลายเป็นว่าโรคภัยเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยหายง่ายๆถ้าใช้แต่วิธีการ ประคองตัวกันไป เราจะเห็นว่าหลายโรคเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ย ดีที่สุดเนี่ยคือการกลายเป็นว่าเรื่องของการออกกำลังกาย การเข้าสันทนาการ กับบุคคลเนี่ยเออกลับกลายเป็นว่าโรคที่เป็นอยู่มันกลับดีขึ้นทำไมบางบางคนอาจจะ หายไปด้วยซ้ำไปก็มี อันนั้นฮะอันนี้เราเห็นว่ามันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่บางครั้งมันไม่ต้องใช้ยาก็มีนะฮะการการจากการควบคุมการรับประทานอาหารก็เรียกว่าการดูแลหรือการใช้พฤติกรรมตัวเองตัวเองเนี่ย ให้อยู่ในความเหมาะสม ตามที่ควรจะเป็นมากกว่าอันการที่เราทำครั้งเราทำตามใจอะไรไปมากๆเกินไปโดยที่ติดรสชาติอาหารมากเกินไปโดยไม่ได้คำนึงถึง ความเป็นจริงที่ ร่างกายของเราเนี่ยเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ย มันก็เลยทำให้เราเนี่ย มีการเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆก็ได้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยโรคที่จะเป็นท็อปฮิต หลายๆอย่างก็คือว่าเห็นได้ชัดเลยความดัน โรคความดันโรคเบาหวานโรคหัวใจพวกนี้มันสามเรื่องเนี่ยมันจะมันจะ มันจะอยู่ด้วยกันหมดนะฮะ มันจะอยู่ด้วยกันไปหมดเลยมันจะมันมาด้วยกันมามาพร้อมกันนะ แล้วก็เรื่องของ อีกเรื่องหนึ่งนะที่มักคนเรามักจะยุคปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเยอะก็คือเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นมา และอาการความเครียดวิตกกังวลเนี่ยมันแสดงออกในหลายเรื่องมากนะฮะหลายเรื่องหลายอย่างมากเลยว่าบางคนมีความเครียดสูงๆเนี่ยบางคนผิว ผิวหน้าหรือขอบตาดำก็มี บางคนผิวแห้ง ผิวหยาบกร้านก็มีบางคนมีอาการผื่นขึ้นกันก็มีมันเป็นมันเป็นผลผลผลพวงมาจากความเครียดกัน แต่ทีนี้ในความเครียดเหล่านี้แหละที่ทุกคนเราไม่รู้ตัวฮะมันถูกซึมซาบไปหมดแล้วจนกระทั่ง เราไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่เป็นความเครียดบางบางครั้งเรามีใครทักหรือมีผู้รู้ไปทักทาย ไม่ว่าแม้แต่หมอเองบอกเอ้คุณเป็นความโรคความเครียดเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้เป็นแต่จริงคุณเป็นอยู่แต่คุณไม่รู้ตัวแล้วคุณเป็นมันถูกซึมเข้าไปแล้วในในภาวะจิตของเราฮะอันนี้แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นในของธาตุต่างๆที่เกิดขึ้นมาของแต่ละคนเราตอนนี้การสัมพันธ์ที่ไปเกี่ยวข้องกับดวงชะตาเราก็คือว่า ในในแต่ละธาตุเนี่ยมันจะมี การใช้ชีวิตในรูปแบบของการแสดงออกที่แตกต่างกันอย่างคนธาตุน้ำเนี่ยลักษณะก็จะเป็นลักษณะของคน ลักษณะท้วม บางคนบอกอ้าวเขาเกิดเดินช่วงธาตุน้ำทำไมเขาก็ไม่ท้วมเลยเขาก็มีลักษณะผอม อ่ามันก็ไปดูดูเรื่องของอารมณ์ดูเรื่องของการแสดงออกก็มีเช่นของคนธาตุธาตุน้ำเนี่ยคุณลักษณะของผอมเนี่ยจริงความจริงน่าจะเป็นคนที่มีความรวดเร็วว่องไวแต่คนนี้กลับกลายเป็นคนที่แสดงออกว่าว่าเป็นคนลักษณะเฉื่อยชาเชื่องช้าซึ่งลักษณะนี้บ่งบอกว่าเป็นคนลักษณะของคนธาตุน้ำออกมา ซึ่งมันมันจะอันนี้ลักษณะนี้บ่งบอกเลยว่าเป็นธาตุที่เกิดขึ้นเป็นเป็นสองธาตุแล้ว ลักษณะรูปร่างธาตุธาตุลมกับสิ่งที่แสดงออกเป็นธาตุน้ำอันนี้ก็เรียกว่าสองธาตุเกิดขึ้นที่สองธาตุเกิดขึ้นเนี่ยมันมีมันเป็นความขัดแย้งกันไหมหรืออะไรไหมอ่าลักษณะนี้บ่งบอกว่ามันมันเป็นความ ขัดแย้งกันเกิดขึ้นแต่ความขัดแย้งอันนี้เป็นขัดแย้งในเชิงในเชิงบวกและเชิงลบนะอันนี้เราก็ต้องก็ต้องมาพิจารณากันในแต่ละเรื่องของอารมณ์มันมา ในแต่ละขั้นแต่ละตอนเองอ่าเพราะเขาคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะมี ธาตุเนี่ยผสมเยอะมากบางคนก็สองธาตุสามธาตุก็มีเพียงแต่ธาตุไหนเป็นจุดเด่นมาเอาตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วครับอ่าสายจากคุณสันครับสวัสดีครับคุณสันครับ
อาจารย์ช่วยดูดวงให้หน่อยอาจารย์
ครับได้ครับคุณสันครับ
มันกลุ้มใจเรื่องการงานการเงินเนี่ยว่าจะดีหรือยังอาจารย์
ครับผมครับได้ครับ
เกิดวันศุกร์ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองสี่เก้าหก
สองสี่เก้าหกนะครับ
ตีสี่ครึ่งนะครับ
ตีสี่ครึ่งนะครับ
ว่าการเงินการงานดีหรือยังฮะขายดีหรือยังเงินเงินเยอะๆไหม
อันนี้ก็คือห้าสิบเก้าย่างหกสิบนะครับ
อ่าใกล้แล้วครับครับ
อ่าการหกสิบนะ
ครับ
อ่าคุณสันเองอ่า อ่าตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะครับ
ใช่ครับ
ตัวคุณสันเอง ช่วงนี้ยังถือว่าถ้าถามว่าจะพอไปได้ไหม ก็ยังพอไปได้อยู่นะ
ครับ
ยังยังยังพอไปได้อยู่นะครับ ยังพอไปยังพอ ยังก็ยังพอก็เรียกกันยังพอประคองประคองตัวกันไปนะ
ได้ใช่ไหมอาจารย์
ยังพอประคองประคองตัวกันไปเพียงแต่ว่าการประคองคราวนี้มันเหมือนกับแค่ละการประคองเนี่ยมันเหนื่อยมันยากยากกว่าการที่เราเคยทำธุรกิจที่มันตอนรุ่งๆนะ
ครับ
เพราะว่าเราพยายามที่จะดันธุรกิจให้เราเดินหน้าไปเนี่ย กับ ในช่วงที่เรากำลังดันธุรกิจเดินหน้าในช่วงนึงเนี่ยกับเราต้องใช้พลังตอนนั้นนะเท่าๆกับการประคองตัว
ครับ
นะซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยมากเอ๊ะเราเคยใช้ใช้ความสามารถขนาดนี้เนี่ย มันต้องโตแล้วนะแต่ทำไมเราเราใช้ความสามารถนี้มันไม่โต
ใช่ ครับ
มันได้แค่ประคองไป
แล้วอย่างนี้ไปรอดจะไหมอาจารย์
มันแต่ถามว่าไปรอดไหมมันไปรอดนะฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันจะทำให้เราเราจะเหมือนกับเราจะเพิ่มพลังเพิ่มกำลังการการทำงานเราไปมากกว่าอย่าง
อ๋อใช้ใช้แรงเยอะขึ้นนะ
มัน มันไม่ไหวฮะมันมันยังไม่ได้มากพอ
อ๋อครับ
ฮะถ้าถ้านั้นถ้านั่นหมายถึงว่าถ้าเราอยากจะได้มากกว่านี้นั่นหมายถึงเราต้องเพิ่มพลังลงไปอีกซึ่งในสภาวะในปัจจุบันเนี่ย ถ้าในแง่ในแง่ของอายุขัยหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยบางครั้งเรารู้สึกมันเหนื่อยเนาะ
อ๋อใช่ครับ
มัน <laughs> มันยากขึ้นนะฮะแบบนี้ฮะ
เออ แล้วเรื่องการการเงินเมื่อไหร่ดีฮะอาจารย์
สำหรับการเงินนะครับก็อยู่ในประมาณ จริงๆ เดือนประมาณเดือนเก้านะฮะ เดือนเก้าก็คงประมาณเดือนสักกันยาประมาณนี้ฮะ
เดือน ครับ
ก็มีแนวโน้มในทางในทางประมาณที่อยู่ในเกณฑ์ที่ มีแนวโน้มทางที่ดีขึ้น
อ๋อดีขึ้นนะอาจารย์
ยังพอคล่องตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะ
อ๋อครับ
เดือนเก้าเดือนแล้วเดือนสิบเนี่ยเดือนสิบก็เป็นช่วงหนึ่งที่ แนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันนะคุณสันนะ
อ๋อแล้วช่วงนี้ก็ดีขึ้นใช่ไหมอาจารย์ช่วงนี้ไปได้
ช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เอาว่าผมว่ามันดีขึ้น
อ๋อช่วง
แต่ว่ามันยัง ไม่ได้ถูกใจเราหรอกนะฮะแต่ว่าเออนะยังพอไปได้ยังพอที่ว่าเรายังพอรับได้อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อใช่ครับ ครับ อ๋อครับ
แต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันน่าจะ รู้สึกว่าเราก็ลงแรงไปเยอะนะ
ดีดีกว่านี้หน่อยนะ
เออเราก็อยากจะให้มันดีขึ้นเยอะๆแต่มันก็ยังมันเหมือนกับการเข็นอะไรหนักๆอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ สรุปแล้วก็ไปได้นะอาจารย์
ไปได้อยู่ครับคุณสันครับ
อ๋อแล้วสุขภาพไม่มีปัญหาใช่ไหมอาจารย์
สุขภาพก็ยังก็เป็นเรื่องแค่ความวิตกกังวลเรื่อง เรื่องของความเครียดๆนะฮะการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกล้ามคอบริเวณนี้
อ๋อครับ ใช่ใช่ถูกต้องเลย
รู้สึก <laughs> มึนๆหน่อยนะ
เป็นไข้เป็นหวัดนะอาจารย์
ครับผมนะ
โอเคก็เรียบร้อยนะอาจารย์
เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดี
ครับผมขอบคุณมากครับคุณสังครับ ก็ชมท่านได้นะครับขอเชิญได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับอันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องต่อของ ธาตุเจ้าเรือนนิดหนึ่งต่อเลยครับว่า อ่าฮะเราเห็นว่าในแต่ละคนที่เราเราแต่ละคนเกิดมาเนี่ยในในในเรื่องฤดูกาลแล้วเนี่ย ตอนนี้ในเรื่องของตัวบุคลิกภาพที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยบางคนบุคลิกภาพอย่างเช่นเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างไปว่าคือหน้าหน้าหนาวเนี่ยจะน่าจะเป็นคนออกท้วมๆหน่อยแต่บางคนหน้าหนาวเขาลักษณะเขาผอมสูงก็มีนั่นก็เรื่องของพันธุกรรมสองก็คือแต่ว่าการแสดงลักษณะร่างกายที่พฤติกรรมที่ออกมาบางครั้งก็สวนทางกันก็มีอย่างเงี้ยฮะบางคนก็ ลักษณะผอมอย่างที่บอกไงว่าแต่การทำก็ดูดูเฉยชาเชื่องช้าเหมือนคนธาตุน้ำก็มีแต่บางคนก็ลักษณะผอมลักษณะออกไปทาง รวดเร็วว่องไวก็ เขากดเป็นคนธาตุฤดูธาตุน้ำแต่ว่องไวก็กลายเป็นลักษณะของคนธาตุลมไปก็มีอ่าแล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่เข้ามาเป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามกับฤดูกาลก็มีซึ่งอันนี้ผมบอกว่ามันมันถูกต้องไหมที่จริงมันก็ยังถูกอยู่เพราะว่ามันจะมีตัวซ่อนอยู่นั่นหมายถึงว่า ลมที่อยู่ในน้ำ เราถึงถึงภาพของลม ที่อยู่ในน้ำหรือน้ำที่อยู่ในลมเนี่ยมันก็เหมือนกับคลื่นใหญ่ คลื่นลูกโตๆฮะนั่นหมายถึงว่าเวลาบุคคลคนนี้เวลามีอารมณ์โกรธหรืออะไรขึ้นมามันเหมือนคลื่นลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งที่ถาโถมเข้าไปเหมือนกัน จะเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงอย่างเงี้ยครับฮะ ต่อไปครับมีสายจากคุณนิวัฒน์จากชลบุรีครับคุณนิวัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณนิวัฒน์จากชลบุรีนะครับ
ครับผม
คุณคุณนิวัฒน์ครับขอทราบเดือนปีเกิดเลยครับคุณนิวัฒน์
ที่สามเมษายนสองห้าสองสี่วันพฤหัสครับผม
สองห้าสองสี่นะ
ครับผม
พฤหัสนะครับ คุณนิวัฒน์เองอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณนิวัฒน์
เลยนะครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบเอ็ดครับผม
สามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองใช่ไหม
ครับผม
ปีอะไรครับคุณนิวัฒน์ครับ
ปีละกาครับผม
ปีละกานะครับ อ่าปีละกา คุณนิวัฒน์เองทำอะไรอยู่แล้วครับคุณนิวัฒน์
ช่วงนี้อาชีพเกษตรกรครับผมกรีดยางครับ
กิจยางนะเป็นการกิจการ เอ่อเป็นไงครับยางขึ้นขึ้นมั่งยังครับยาง ราคา
ราคาตกอยู่ครับตอนนี้
ราคาตกอยู่นะยังไม่ยังไม่ยังไม่มีการปรับขึ้นมาบ้างเลยเหรอครับอันนี้
ครับ ครับผม
<laughs> จะถามผมอะไรดีครับคุณนิวัฒน์ครับ
จะถามเรื่องเนื้อคู่ครับปีนี้เจอเนื้อคู่ไหมครับผม
อ๋อยังโสดอยู่เลยว่าเคยมีแล้วเลิกกันไป
โสดครับผม
ยังโสดอยู่นะ อืม แต่ผมจะบอกนิดนึงก่อนว่าคุณคุณนิวัฒน์เองเนี่ยดวงดวงนิวัฒน์คุณนิวัฒน์เนี่ยจะเป็นคนมีคู่ยากนิดนึงอะนะ เป็นคนมีดวงดวงคู่จะเป็นคนมีคู่ยากแล้วก็ข้อคู่นี่ถ้าจะพบเนี่ยต้องอยู่ต่างที่ต่างที่กันนิดนึงนะฮะ
ครับผม
คือต่างหมายว่าบางบอกว่าเออต่างต่างถิ่นต่างแดนเรานิดนึงนะครับถึงจะถึงจะเป็นเนื้อคู่ที่เราเราจะได้พบกันนะนะ นะฮะอันบุคคลที่เราจะเจอได้พบได้เจอกันเนี่ยเรายัง ถามว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เนี่ยเวลานี้
ครับผม
เวลานี้เนี่ยถ้าจะเป็นคนที่เราจะเจอหรือจะพบเนี่ยนะฮะก็จะจะมีมันมันมันมาจากการถูกชักชวนถูกแนะนำมานะครับ
ครับผม
อ่ามันจะเป็นการถูกชักชวนแนะนำมาให้ให้ให้เราได้รู้จักกันครับ
ครับผม
ทีนี้ในการรู้แนะนำรู้จักกันเนี่ยมันก็จะมีพลิกสถานการณ์อีกก็คือว่า อย่างยกตัวอย่างเช่นในในในขณะที่เราไปชักชวนมีการแนะนำให้รู้จักกันเนี่ย มันอาจจะมี บุคคลที่ เราเองเราเขาแนะนำเราแต่เราอาจจะไม่ได้ชอบคนที่เขาแนะนำเราและอาจจะชอบชอบคนอีกอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับผม
มันจะพลิกไปอีกทีหนึ่งอะนะ แต่ว่าเนื้อคู่เนี่ยมันจะมาจากการแนะนำกันก่อนนะครับแต่การแนะนำที่แนะนำไปก็จะไม่ตรงกันกับที่เขาแนะนำถ้าถามว่าเออช่วงนี้พอมีโอกาสที่จะได้เจอไหมมีโอกาสที่จะได้เจอหรือพูดคุยกันอยู่นะนะครับคุณนิวัฒน์นะ
ครับผม
นะครับเป็นอย่างนี้นะแล้วคนที่เราจะเจอรู้จักมันจะเป็นคนที่ มาจากที่อื่นนะครับ มันมันไม่ได้ไม่ได้คนในในในที่เดียวกันกับเรานะ
ครับผม ครับผม
นะเป็นคนจากที่ต่างถิ่นหรือว่าเราเนี่ยไปติดต่อตรงไหนแล้วไปไปคุยแล้วเราไปเราไปเจอกันโดยจากการแนะนำจากการพูดคุยอย่างเงี้ยนะครับคุณนิวัฒน์นะ นะครับผมก็ขอให้ประสบความ
ครับผม
ผมความตั้งใจนะครับคุณนิวัฒน์นะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับคุณนิวัฒน์ต่อไปครับสายจากคุณพิรมอ่างทองครับคุณพิรมครับสวัสดีครับ
ดีค่ะอาจารย์
คุณคุณพิรมครับขอทราบวันเดือนปีเกิดด้วยครับ
อ๋อวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดค่ะ
เสาร์ที่ยี่สิบแปด
แปดมีนาสองสี่เก้าหกค่ะ
แปด สองสี่ เก้าหกนะครับคุณพิรมตอนนี้ก็อายุ
เก้าหก ค่ะ ห้าสิบเก้าเข้าหกสิบหกย่างหกสิบแล้วค่ะ
ย่างหกสิบนะครับคือห้าสิบเก้าย่างหกสิบนะ
ค่ะ
ครับคุณพิรมเองทำอะไรอยู่แล้วครับคุณพิรม
อ๋อตอนตอนแรกเคยเลี้ยงปลาอยู่ตอนนี้เลิกเลิกเลิกมาปีกว่าแล้วหยุดแล้วค่ะ
เราหยุดหยุดแล้วนะ
ค่ะ
เออดีครับ
ค่ะพอดี
<laughs> ดีดีครับ
มันจะขายที่จะไปดูแลแม่อยากถามอาจารย์ว่าจะขายได้ไหม
อ๋อเรื่องที่ดินนะ
ค่ะ
อ่าสำหรับที่ที่ดินเนี่ยตอนนี้อ๋อที่ดินมีโอกาสอยู่นะ
มีไหมคะ
ที่ที่ดินเนี่ยเราเราเป็นที่ของเราคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออของของชื่อของของเราแล้วก็ของพี่ชายด้วยค่ะสองสองสองชื่อ
อ๋อครับเพราะว่าดูแล้วมันจะคงก็สุดท้ายก็คงต้องแบ่งสรรปันส่วนผมคุยนิดนิดนึงนะว่ายังไงที่ดินยังไงคุยกันตกลงกันชัดเจนนะเนาะ
ค่ะ
ตกลงกันให้ชัดเจนแล้วกันว่าว่าว่ามันถูกว่าเวลามันแบ่งกันสรรกันปันส่วนกันยังไงเนาะ
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้แต่ถามว่าที่ดินมีโอกาสขายได้ไหมมีโอกาสอยู่ครับที่จะขายได้นะ
ค่ะช่วงไหนคะ
นะครับ เนี่ยช่วงช่วงเนี้ยช่วงตั้งแต่เดือนเนี่ยเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าไปเรื่อยไปเนี่ยนะ
เหรอคะมันเงียบเหลือเกินนะปีนี้เมื่อปีที่แล้วอะนะคะ
มีโอกาสที่ <laughs>
ยังมีคนโทรทั้งปีเลยแต่ปีนี้ไม่เลยค่ะ
คือผมผมว่าถ้าถ้าตอนนี้นะ
ค่ะ
ช่วงถ้าพูดกันอย่างแบบ ฤดูกาลเนี่ยเขาคงยังยังยังขอดูก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ดูดูสถานการณ์ก่อนว่าปีนี้จะเป็นยังไงหรอกนะฮะถ้าจะจะขายได้จริงก็คงอาจจะต้องเลยไปช่วงพูดง่ายว่าหลังหลังน้ำอ่ะ หลังน้ำหลังหน้าน้ำไปแล้วอ่ะ
หลังน้ำตุลาพฤศจิกานู่นเลยเหรอคะ
นะ ใช่ฮะหลังน้ำไปแล้วเนี่ยเพราะมันพอดูแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในประมาณเดือนเดือนสิบเอ็ด ประมาณเนี้ย น่าจะพอมีทางที่จะดูแล้วสถานการณ์น่าจะพอได้นะ
อ๋อ ค่ะ
ที่จะดูแล้วว่าเออเดือนสิบเอ็ดเดือนธันวา อ่าประมาณนี้ฮะก็จะมาดู
เร็วกว่านี้ไม่มีไม่โอกาสใช่ไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้มันตอนนี้อย่างเดือนเดือนหกเดือนเดือนหกอะไรประมาณนี้เดือนห้าหกที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้นะฮะแต่ถ้าถามว่าเดือนเจ็ดพอมีโอกาสบ้างไหมเพราะเดือนเจ็ดที่จริงมันช่วงนี้มันเข้าเดือนแปดแล้ว
ค่ะ
เข้ามาแล้วเนี่ยถามว่าเดือนแปดแล้วเดือน
ค่ะ
เดือนแปดแล้วเดือนสิงหาหน้ามันจะเป็นแปดสอง
ค่ะสิงหานี่มีโอกาสไหมคะ
มันเป็นมัน อ่าสิงหานี่มันเป็นแปดมีโอกาสอยู่ครับนะฮะ
อ๋อ
สิงหากันยาสองเดือนเนี้ยนะฮะก็ยังพอพอมีโอกาสอยู่บ้างนะ
อ๋อ อืม
นะยังพอมีได้ข่าวข่าวอะไรเข้ามาบ้างเหมือนกันนะครับ
อืมถ้าขายแล้วหมดเงินแล้วเนี่ยจะมีโอกาสมีบ้านเองไหมเนี่ย
ถ้าถามว่าพื้นฐานดวงเนี่ยของคุณเองเนี่ยมีโอกาสไหมที่จะได้มีบ้าน
มีบ้าน
มีบ้านมีอะไรไหม
ค่ะ
ตัวคุณเองมีโอกาสอยู่นะที่จะที่จะมีเรื่องเรื่องเกี่ยวกับบ้านนี่นะ
ค่ะ
มีโอกาสอยู่แต่ก็คงเป็นบ้านแล้วก็ประมาณสักย่อมย่อมหน่อยนะ
จะใจใจคิดไว้ว่าขายที่แล้วอยากจะขอเงินสักก้อนหนึ่งมา
อันเนี้ยอันเนี้ยที่ผมบอกบอกคุณพิรมแต่แรกว่าว่า
มาปลูก
แบ่งสรรกันให้ดีชัดเจนนะครับ
ค่ะค่ะ
ว่ายังไงเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
แล้วบ้านที่เราคิดว่าจะไปไปไปทำประมาณเท่าไหร่ก็คิดไว้เลยแล้วคุยกันให้ดีให้ชัดเจนเลยนะ
ค่ะ
นะครับคุณพิรมนะครับผม
เพราะว่าฉันน่ะตัวคนเดียวไม่ได้แต่งงาน
อ่าอ่า
ตัวไม่บ้านปลายชีวิตไม่มีคนดูแล
นะฮะ เออ อะไรไม่เป็นไรนะครับโดนโดนพื้นฐานดวงคุณไม่ลำบากนะครับ นะไปนั่นเลยพักคนเดียวพระฐานชีวิตไปถือศีลปฏิบัติธรรมไปเลยนะ ครับผมขอบคุณมากครับคุณพิรม เดี๋ยวขอพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่กันครับ